โอ้ยหนูกลัวลื่นอ่ะ
แค่ลองเหยียบดูก่อน ว่าน้ำหนัก
ลื่นนะลื่นหมด
ก้าวขาขึ้นข้างบนเลยได้ไหมครับ
ตรงนี้เดี๋ยว มา ระวังหัว
พี่เอาขาพี่ทำไป
ขึ้นมา โอ้ วันหลังเรามากันสองคนนะพี่ ให้เบสมันลอยอยู่ข้างบน เหยียบเนี่ย เหยียบนี้ก็ได้
โอเค
เบสไม่ต้องไปเดินป่ากับพี่ เบสนอนอยู่บ้าน
เรียกว่ากระแสมาแรงตั้งแต่เปิดตัวพระนางกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับตามหารักที่เธอลืมที่เตรียมออกอากาศทางช่องวัน 31 งานนี้เป็นการโคจรมาเจอกันครั้งแรกของพระนางอย่างแจมรชตะและน้องเบสรักวนีคำสิงห์
ตอนนี้ก็เดินหน้าถ่ายทำกันอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมออกอากาศเร็วๆนี้แล้วค่ะ ล่าสุดแจมและเบสพร้อมด้วยทีมงานก็ยกกองกันไปถ่ายทำที่ศรีราชาท่ามกลางบรรยากาศทะเล งานนี้น้องเบสก็ได้โพสต์คลิปโมเมนต์ที่พระเอกสุดหล่อแจมคอยตามถ่ายรูปให้น้องค่ะ โดยเบสก็ได้ลงแคปชั่นว่ารีวิวติดเกาะ 3 วัน 2 คืน สิ่งที่ค้นพบคือพระเอกหล่อมากถ่ายรูปสวยมากแค่นั้นเลยจริงๆท่ามกลางแฟนคลับมากมายที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของพระเอกนางเอก พร้อมรอติดตามอยากชมตามหารักที่เธอลืมไวๆแล้วค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ